ทุกทุกวันเรามาเจอกัน เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน โลกของเรานั้นแสนจะใหญ่ เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้ คิดดีดีทำดีทุกวัน เราจะสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน เรียนไปเล่นไป ไม่ต้องกังวล โลกใบนี้เต็มไปด้วยความสุข คิดดี คิดดี เราเต็มไปด้วยพลังใจ ทำให้ทุกวันเป็นวันดี คิดดีด้วยกันตลอดไป เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน โลกของเรานั้นแสนจะใหญ่ เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้ คิดดีดีทำดีทุกวัน เราจะสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน เรียนไปเล่นไป ไม่ต้องกังวล โลกใบนี้เต็มไปด้วยความสุข คิดดี คิดดี เราเต็มไปด้วยพลังใจ ทำให้ทุกวันเป็นวันดี คิดดีด้วยกันตลอดไป คิดดีคิดดีเราจะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการคิดดีวันนี้มิวสิกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนเทพมงคลรังสีในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาพูดคุยกับอีกกลุ่มเยาวชนตัวอย่างนะคะ ที่เขาได้นำความรู้ความสามารถในห้องเรียน ไปต่อยอดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์หุ่นยนต์ AI จนได้รับรางวัลมาแล้วค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามได้ในรายการกันเลยค่ะ
เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน โลกของเรานั้นแสนจะใหญ่ เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้ คิดดีดีทำดีทุกวัน เราจะสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน เรียนไปเล่นไป ไม่ต้องกังวล โลกใบนี้เต็มไปด้วยความสุข คิดดี คิดดี เราเต็มไปด้วยพลังใจ ทำให้ทุกวันเป็นวันดี คิดดีด้วยกันตลอดไป คิดดีคิดดีดีเราจะ
โรงเรียนเทพมงคลรังสี โรงเรียนที่พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม รักความเป็นไทย รู้ใช้เทคโนโลยี มีทักษะกีฬาสู่ความเป็นมาตรฐานสากล บนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ซึ่งวันนี้ทีมงานพามาติดตามอีกกลุ่มเยาวชนตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ เยาวชนกลุ่มนี้เริ่มต้นจากใจรักในการเรียนรู้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นำความรู้ความสามารถสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์หุ่นยนต์ก้าวสู่การแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศมาอีกด้วย เยาวชนกลุ่มนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อย่างไร ไปพูดคุยกับเขาเหล่านั้นกันค่ะ
ด้วยพลังใจ ทำให้ทุกวันเป็นวันดี คิดดีด้วยกันตลอด
ครับ ผมชื่อนายวรุษกุณนานิยนะครับ ชื่อเล่นชื่อวุฒิครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปพิชยาขันทองค่ะ ชื่อเล่นชื่อพิงกี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิตินันท์ภูศรีครับ ชื่อเล่นชื่อเซนครับ
ก็เริ่มตั้งจากในห้องครูเริ่มสอนพวกโปรแกรมหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้ผมก็เริ่มสนใจผมก็เลยเอามาดัดแปลงทำหุ่นยนต์ครับ เรียนวิชาคอมพิวเตอร์แล้วก็การออกแบบกราฟิกครับ ครูเขาจะสอนเรื่องการตั้งค่าหุ่นเบื้องต้นพวกโปรแกรม ภาษา C อะไรอย่างนี้แล้วก็การออกแบบโครงสร้างหุ่นยนต์ครับ ก็เริ่มจากเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเช่นให้เดินตามเส้นสีขาวเรื่อยๆจนกว่าจะจบสนามหรือว่าเจอทางแยกเป็นงี้ครับ แล้วก็ ปรับแก้ไขพวกค่าเซ็นเซอร์ PID เช่นเข้าโค้งให้สะบัดทางซ้ายทางขวาอะไรอย่างนี้ครับใช้เวลาช่วงตอนเที่ยงไม่ก็หลังเลิกเรียนครับตอนที่ว่างก็นำมาพัฒนาหุ่นยนต์เรื่อยๆครับ
ไม่ก็ตอนปิดเทอมอะค่ะเวลาว่างเราก็จะมาเล่นมาซ้อม มาฝึกเขียนแล้วก็ไปแข่งค่ะ
เริ่มจากที่สนใจชอบวิจัยหรืออะไรพวกนี้ครับชอบหรือชอบซ่อมอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยก็เลยสนใจก็เลยทำครับ
ในตอนเด็กครับชอบวิชาคอมพิวเตอร์แล้วก็สนใจในเรื่องกับหุ่นยนต์ครับพอโตมาโรงเรียนมีการ มีกิจกรรมหุ่นยนต์ครับเลยลองเข้าร่วมดูครับ แล้วก็รู้สึกสนใจในด้านนี้มากขึ้นก็เลยมาแข่งขันครับ
ของหนูก็เรียนวิชาคอมอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยสนใจแล้วน้องรุ่นน้องอะค่ะชวนมาเข้าก็เลยลองเล่นดูแล้วก็สนุกดีค่ะก็เลยทำต่อไปเรื่อยๆ
ต้องเริ่มจากศูนย์เลยไม่มีใครสอนแต่ก็มีครูช่วยแนะนำบางเรื่องครับเช่นการเขียนโค้ดเราอาจจะเขียนผิดตรงไหนครูเขาช่วยแก้ให้ครับ แล้วก็เรื่องการออกแบบโครงสร้างเราอาจจะงอบ้างอะไรบ้างครูเขาช่วยแก้ครับ
ก็เริ่มจากร่างภาพออกแบบให้ครูดูนะคะว่ามันได้หรือเปล่าให้ครูเช็คว่าเหมาะสมไหมแล้วครูก็จะเตรียมอุปกรณ์เตรียมของมาให้เราประดิษฐ์แล้วครูก็จะคอยสอนค่ะ สอนจนกว่าจะแบบจนกว่าเราจะเข้าใจจริงๆแล้วก็ทำต่อไป
คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับฟิสิกส์ ในการเขียนโค้ดออกแบบตัวโค้ดครับอย่างเช่นเวลาแบบ runtime เราจะต้องใช้วิชาคณิตศาสตร์และก็ฟิสิกส์ครับ
ก็เริ่มจากการร่างภาพก่อนว่าจะให้เป็นหน้าตายังไงทำหน้าที่อะไรบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ เริ่มเขียนโปรแกรมข้างในให้หุ่นทำอะไรบ้างเช่นเดินตามเส้นหรือว่าทำภารกิจสำรวจพื้นที่ต่างๆครับเป็นสนามที่ เราเริ่มต้นจากทุกคนเลยเริ่มต้นจากสนามนี้ ในการเขียนโค้ดครับ
ก็คือเวลาทุกคนเข้ามาร่วมแข่งอะค่ะทุกคนจะต้องฝึกสนามนี้ก่อนเพื่อทำความเข้าใจโค้ดแล้วถึงจะไปสนามอื่นๆค่ะ
ครับจะใช้พื้นฐานของภาษา C ครับแล้วก็จะมีครูช่วยให้คำแนะนำครับแล้วก็อาจจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ
พวกหนูนะคะจะมีโค้ชคอยช่วยแนะนำแล้วก็คอยช่วยหาของให้ค่ะแบบอย่างเช่นตัวหุ่นยนต์เขาก็จะแนะนำมาว่ารุ่นไหนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ภูมิใจครับ เพราะเป็นรางวัลแต่ละอย่างที่ได้มามันไม่ง่ายครับ ต้องเรียนรู้ฝึกฝนและอดทนครับ
ภูมิใจค่ะ เพราะว่าเราใช้เวลาฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลย เพื่อไปแข่งในการแข่งขันที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอได้มาก็ภูมิใจมากค่ะ
ภูมิใจมากครับ เพราะว่าเราได้ทั้งเหรียญและได้เกียรติบัตรครับ ซึ่งสามารถเอาเกียรติบัตรไปต่อในมหาลัยได้ครับ
เรามาเจอกัน เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน โลกของเรานั้นแสนจะใหญ่ เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้ คิดดีดีทำดีทุกวัน เราจะสร้างสรรค์ไป
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมไปสู่การแข่งขัน ยังมีเยาวชนในทีมอีกหลายคนที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ในการเตรียมการแข่งขันอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือผู้ปกครอง อาจจะรับชมแล้วเป็นแรงบันดาลใจ หรือวางแผนการเรียนให้กับลูกๆในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ เยาวชนกลุ่มนี้จะมีวิธีการเตรียมการอย่างไรนั้น เราไปพูดคุยกับเขาเหล่านั้นกันค่ะ
จะใหญ่เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมออน จิรธนานุวัฒน์ ชื่อเล่นชื่อน้องปัญญาค่ะ ก็จุดเริ่มต้นของหนูเลยนะคะ เกิดมาจากการที่หนูนะคะ มีความสนใจทางด้านวิชาเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็คอมพิวเตอร์ต่างๆ ในการเขียนโค้ดของหุ่นยนต์ค่ะ เราเข้าสู่วงการการทำหุ่นยนต์ โดยการที่เรานะคะมีความสนใจทางด้านหุ่นยนต์อยู่แล้วค่ะ และเรานะคะก็ไปปรึกษาอาจารย์ผู้สอนหรือว่าคนอื่นที่เขามีความรู้ทางด้านของหุ่นยนต์นะคะ เรานำความรู้ในวิชาคอมพิวเตอร์ แล้วก็เทคโนโลยีมาใช้ค่ะ เรานะคะได้เรียนรู้หลักการทำงานเป็นทีมค่ะ แล้วว่าเรานะคะได้รวมตัวกันไปปรึกษาคุณครูผู้สอนที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็หุ่นยนต์ต่างๆค่ะ เราเริ่มประดิษฐ์หุ่นยนต์นะคะ โดยการที่เรานะคะไป search หาข้อมูล หรือว่าไปศึกษาความรู้จากแหล่งที่มาต่างๆ ของหุ่นยนต์ค่ะ เรานะคะเริ่มสร้างโดยการที่เรานะคะไปปรึกษาอาจารย์ที่เขาสอนทำหุ่นยนต์อยู่แล้ว และเราได้เรียนรู้หลักการทำงานของมันค่ะ และได้เรียนรู้โค้ดวิธีการใช้ของมันด้วยค่ะ หุ่นยนต์ชิ้นนี้นะคะ โค้ดของมันเราจะใช้ตามสถานการณ์ของสนามค่ะ ถ้าสมมุติสนามนะคะ มันเป็นแบบว่าเส้นทางต่างๆ แล้วก็มันจะมีหัวข้อกำหนดมาให้ค่ะว่าเราควรคีบอันไหน แล้วเอาไปวางตรงจุดไหนของสนาม แล้วเราก็สามารถเขียนโค้ดหุ่นยนต์ให้ทำตามแบบนั้นได้เลยค่ะ กระบวนการคิดนะคะ เราจะแบ่งง่ายๆเลยค่ะว่า สมมุติเราอยากให้โค้ดมันเลี้ยวไปทางขวาใช่ไหมเราก็จะใช้เป็นตัว R ในการเลี้ยวไปทางขวา หรือใช้ตัว L ในการเลี้ยวไปทางซ้ายค่ะ เพื่อที่จะได้สะดวกกับการจำโค้ดแล้วก็เขียนโค้ดได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ส่วนประกอบหลักของหุ่นยนต์เลยนะคะ ก็จะมีพวกมอเตอร์ค่ะ มอเตอร์เอาไว้ใช้ให้หุ่นยนต์เดินหน้าค่ะ ส่วนเซ็นเซอร์นะคะจะเอาไว้ใช้ให้หุ่นยนต์มันจับเส้นทางที่เราจะเดินไปค่ะ ส่วนจุดสำคัญเลยนะคะก็คือ servo ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีมันเราไม่สามารถคีบของได้ค่ะ servo นะคะใช้เป็นหลักการการคีบค่ะ คือเราสามารถคีบของแล้วเราเอาไปวางตรงจุดที่เขากำหนดให้ได้ค่ะ ตอนแข่งขันนะคะ ส่วนมากนะคะจะเจอในเรื่องของบางทีหุ่นยนต์ไม่พร้อมการใช้งาน หรือว่าอาจจะล้อพัง หรืออุปกรณ์อาจจะมีผิดพลาด ไม่แน่ก็เราอาจจะเขียนโค้ดผิดได้ค่ะ แต่ว่าเราจะเตรียมกล่องฉุกเฉินไปใช้ตลอดค่ะ เราสามารถแก้ไขในงานได้ค่ะ การแข่งขันนะคะจะแบ่งออกเป็น 2 รอบค่ะ รอบแรกนะคะคือ 2 ชั่วโมง ทุกคนจะมีเวลา 2 ชั่วโมงในการเขียนโค้ดแล้วก็ลงโค้ดค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเขาจะให้พักเบรกประมาณ 30 นาทีค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราปล่อยหุ่นยนต์นะคะ ถ้าสมมุติเราทำไม่ได้หรือว่าเราทำไม่จบสนามนะคะ เขาจะให้ไปในรอบถัดไปคือรอบที่ 2 ค่ะ จะมีเวลาเขียนประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็เรานะคะ เวลาเราวางหุ่นยนต์ เราสามารถดูหุ่นยนต์ของตนเอง และสามารถเอาไปเขียนโค้ดถัดไปได้ค่ะ เราสามารถดูหุ่นยนต์ของคนอื่นได้ค่ะ เพราะว่าเขาลงสนามเดียวกันค่ะ หนูค่อนข้างที่จะภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าความพยายามของหนูนะคะ ที่อยากจะไปต่อหรือว่าอยากจะให้รุ่นน้องได้มาสัมผัสกับหุ่นยนต์อันนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ และได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองนะคะ แล้วสามารถแก้ไขได้ค่ะ ก็หนูอยากจะฝากบอกทุกๆคนเลยนะคะว่าความพยายามของเรานะคะ จะไม่สูญสิ้นถ้าหากเราทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถเก็บมาเป็นแรงผลักดันให้เราแก้ไขถัดไปได้ค่ะ
เจอกัน เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน โลกของเรานั้นแสนจะใหญ่เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้ คิดดีดีทำดีทุกวัน เราจะสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน เรียนไปเล่นไป ไม่ต้องกังวล โลกใบนี้เต็มไปด้วยความสุข คิดดี คิดดี เราเต็มไปด้วยพลังใจทำให้ทุกวันเป็นวันดี คิดดีด้วยกันตลอดไป คิดดีคิดดีดีเรา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธรรมรงค์ชนะ อยู่ระดับชั้นม.4/5 มาจากโรงเรียนเทพมงคลรังสีครับ ผมศึกษาอยู่คอมพิวเตอร์ IoT ครับ ก็แรงบันดาลใจที่ผมแบบอยากพัฒนาหุ่นยนต์เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำกันแล้วสำหรับผมคิดว่าเฮ้ยมันผมชอบอะไรด้วยส่วนตัวผมชอบอะไรแบบนี้นะครับอาจารย์พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับอยากทำให้แบบว่าอยากให้มีเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยเหลือมนุษย์ครับเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่สามารถทำได้ครับต้องพึ่งอุปกรณ์ที่มันแบบล้ำสมัยอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยแบบทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไปศึกษาจากคนที่ทำก่อนหน้านี้หาข้อมูล แล้วก็ไป ขอคำปรึกษาว่า ไออุปกรณ์ต้องซื้ออะไรบ้างต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็ได้แบบว่า รับได้ประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับ การ เล่นหุ่นยนต์พวกเนี้ยครับ ก็อย่างแรกที่ผมเจอก็จะเป็นการแบบว่าเสียบขั้วแบต ผิดขั้ว ทำให้หุ่นมันแบบว่ามันไหม้อะครับ หลักๆก็จะเจอแค่ปัญหานั้นอย่างเดียวครับตอนนี้ก็ไม่เจอแล้วเพราะว่าก็ประสบการณ์เยอะอะเนาะครับ ก็ สามารถนำไปแบบว่าเป็นอาชีพได้อย่างเงี้ยครับคือถ้าเราจะเรียนขั้นไอ้พวกแบบมหาลัยความรู้ที่เราได้มาก็ได้ไปใช้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ไอิเล็กทรอนิกส์ชั้นสูงการเขียนโค้ดอะไรประมาณทำนองนั้นนะครับ คือจากที่ผมไปแข่งครั้งแรกนะครับผมไปแข่งที่นครสวรรค์คือตอนนั้นคือผมรู้สึกว่าคนมันเยอะมาก และผมตื่นเต้นมากๆที่ผมได้มีโอกาสมาแข่งหุ่นยนต์อะไรแบบนี้ด้วยครับ คือรู้สึกแบบว่าขาดความมั่นใจเลยว่า จะได้หรือเปล่า <chuckles> อย่างเงี้ยครับ แต่พอลองทำดูแล้วมันไม่ได้แย่ครับมันรู้สึกสนุกกับมันดีครับ ก็ถ้าเราแบบว่ารู้สึกแบบอยากทำมากๆแต่เรายังแบบว่ายังอายอะไรอย่างเงี้ยลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งครับเพราะมันเรามีครั้งเดียวในชีวิตที่เราจะได้มาทำแบบนี้เพราะถ้าเกิดเราขึ้นในระดับมหาลัยเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำ ไอ้พวกหุ่นยนต์แบบนี้ได้ เปิดใจ แล้วก็ถ้าเรารักในการทำหุ่นยนต์ ก็ทำดูครับไม่เสียหายครับทำได้เลย
มาเจอกัน เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน โลกของเรานั้นแสนจะใหญ่เต็มไปด้วยความสนุกให้เราได้เรียนรู้คิดดีดีทำดีทุกวัน เราจะสร้างสรรค์ไปพร้อมกันเรียนไปเล่นไปไม่ต้องกังวล โลกใบนี้เต็มไปด้วยความสุข คิดดี คิดดี เราเต็มไปด้วยพลังใจ ทำให้ทุกวันเป็นวันดี คิดดีด้วยกันตลอดไป คิดดีคิดดีดีเราจะทุก
การเรียนรู้ในห้องเรียนพร้อมด้วยการเริ่มต้นด้วยหัวใจที่ชื่นชอบและรักในการเรียนรู้ของน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ทำให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าการเรียนรู้สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจต่อตนเองที่สามารถต่อยอดไปสู่เป้าหมายชีวิตในวัยที่เติบโตขึ้นได้ค่ะ สำหรับโรงเรียนเทพมงคลรังสีเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็มีบุคลากรทางการศึกษาที่คอยมอบความรู้สร้างเยาวชนคนเก่งในจังหวัดกาญจนบุรี สิ่งสำคัญที่คอยขับเคลื่อนพัฒนาน้องๆเยาวชน นั่นคือผู้นำผู้บริหารของโรงเรียน ท่านจะมีนโยบายแนวคิดอย่างไร ในการพัฒนานักเรียนไปสู่ความสำเร็จได้ ไปพูดคุยกับท่านดร.ยงยุทธสงพโยม ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพมงคลรังสีกันค่ะ
ก็ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งเท้าความนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้เดินทางมารับตำแหน่งที่โรงเรียนเทพมงคลรังสีแห่งนี้แล้วก็ได้ศึกษาบริบทของโรงเรียนพบว่าเทพมงคลรังสีเนี่ยเป็นโรงเรียนนำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดกาญจนบุรี ทีนี้แนวคิดผมก็คือจะต้องสร้างนวัตกรเพื่อคิดค้นนวัตกรรมแล้วก็จะเป็นนวัตกรรมการบริหารของผมนวัตกรรมของโรงเรียนนวัตกรรมของครูของเด็กเพื่อจะสอนให้นักเรียนมีคุณภาพ ทีนี้ประจวบกับว่ามันจะมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเด็กติดเกมเด็กชอบนำโทรศัพท์นำอะไรเนี่ยมาเล่น ทีนี้เราจะทำอย่างไรให้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นปัญหาเนี่ยกลายมาเป็นจุดแข็งนั่นก็คือเปลี่ยนสิ่งที่เธอชอบให้เป็นวิชาที่เธอใช่ก็เลยกลายเป็นห้องเรียน IoT Internet of Things ขึ้นมาก็คือ จากเด็กที่ติดเกมเขาก็มาคิดค้นโปรแกรมมาศึกษาจุดอ่อนจุดด้อยจุดแข็งของเกมที่เขาชอบวิเคราะห์ออกมาแล้วก็เปลี่ยนมาคิดโปรแกรมเองว่าถ้าสมมติว่าเธอ ต้องการ เกมที่เธอชอบเนี่ยมีลักษณะแบบไหนเธอลองออกแบบลองอะไรสิก็ มาประยุกต์เข้ามาบูรณาการเข้ากับ coding นะครับก็คือการเขียนโปรแกรมการอะไรเนี่ยก็เลยกลายเป็นหลักสูตร ของห้องเรียนนี้ขึ้นมาครับผม ครับก็คือเริ่มง่ายๆเลยเริ่มจากปัญหาใกล้ตัวนักเรียนมาสายเนี่ยทำไมมาสาย แม่ใช้ให้เธอรดน้ำผักใช่ไหมอ้าวแล้วถ้าเธอระหว่างนั่งรถเธอสามารถรดน้ำผักได้ล่ะ เปลี่ยนมือถือของเธอเนี่ยให้เป็น smart farm เธอสามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็สั่งอย่างเงี้ยนี่คือการแก้ปัญหาเริ่มจากสิ่งง่ายๆเลยจากสิ่งใกล้ตัวนักเรียนเขาจะได้รู้ว่าอ๋อไอความรู้ที่เขาได้เรียนในห้องเรียนนี้มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้จริงได้ในชีวิตประจำวันอันนี้ก็คือเริ่มจากใกล้ตัวก่อนแล้วค่อยทวีมากขึ้นแล้วหลังจากนั้นพอเขาเริ่มได้เนี่ย ความคิดสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยเขาจะกล้าคิดกล้าทำอย่างเช่น เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีนักเรียนชั้นม.3 เขาเบื่อที่พ่อใช้เขาขัดรองเท้านะเขาก็คิดเครื่อง ขัดรองเท้าอัตโนมัติขึ้นมาใส่รองเท้าเข้าไปก็จะมีมอเตอร์มีฟองน้ำมีหมุนแล้วก็มีน้ำยาขัดรองเท้าอะไรเนี่ยออกมา อันนี้ก็คือการคิดแก้ปัญหาจากสิ่งที่นักเรียนประสบพบเจออยู่ในชีวิตประจำวันนำวิชาความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้แก้ปัญหาพอสิ่งเหล่านี้ทำประจำประจำนักเรียนเขาก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์เขาก็จะเป็นนวัตกรตัวน้อยนะครับที่เราก็จะมีนวัตกรรมที่ออกมาเนี่ย ซึ่งบางอย่างก็เป็นจินตนาการแต่บางอย่างเนี่ยสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ครูกับนักเรียนเนี่ยจะออกแบบการเรียนการสอนร่วมกัน แล้วว่า สิ่งที่เธอเจอเนี่ยเธอสามารถมาปรึกษาครูได้ ครูทำหน้าที่เป็นโค้ช แล้วก็ จะเป็นผู้ชี้แนะแนวทางว่าเธอต้องไป ค้นตรงนี้ เธอต้องไปหาตรงนี้ แล้วก็ต่อยอดตรงนี้นะ แล้วลองมาดูร่วมกันซิว่าลองมานำเสนออ้าวเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์สิ ความคิดเนี้ยน่าจะเป็นไปได้ไหม แล้วก็ทดลองทำ อย่างเงี้ยครับ ที่แน่ๆเลยก็คือนักเรียนกล้าคิดกล้าแสดงออกมากขึ้น ดังนั้นประเด็นต่อมาก็คือเราจะมี สัปดาห์นิทรรศการ ที่นักเรียนจะเอาความคิดเหล่านี้มานำเสนอ เราจะมีเวทีให้เขาแสดงนวัตกรรมที่เกิดจากการออกแบบของเขาเองเนี่ยแล้วคิดแก้ปัญหาแล้วก็จะมีกรรมการคอยให้คะแนน พอหลังจากนั้นเนี่ย มันก็มีความคิดต่ออีกว่า แล้วในโรงเรียนเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเจอ กับคู่แข่งโรงเรียนอื่นล่ะ คือความสามารถของเขาเนี่ยถ้าเทียบในโรงเรียนเนี่ยเราคิดว่าเขาเก่ง แต่ถ้าไปเทียบกับโรงเรียนอื่นล่ะ จังหวัดอื่นล่ะ จะเป็นอย่างไร ก็เลย งั้นเธอลองไปแข่งรายการนี้ไหมอะไรไหมนักเรียนกับครูเนี่ยเขามาเสนอเอง ผมมีหน้าที่แค่สนับสนุน support เขา ก็คือฝึกให้เขาคิดเองตัดสินใจเองครับ ก็จะมีหนึ่งก็คือเราจะยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง เดิมเราจะติดอยู่กับคำว่าเด็กเก่งเด็กกลางเด็กอ่อน แต่เทพมงคลรังสีไม่คิดอย่างนั้น เราคิดว่าเด็กทุกคนเนี่ยเก่งแต่เขาเก่งเรื่องอะไร เราไม่มีเด็กกลาง เราไม่มีเด็กอ่อน เด็กเก่งทุกคนครับ แต่เขาเก่งด้านไหน เขาเก่งด้านกีฬา เราก็ส่งเสริมเขา ดังนั้นเราจะมี นักกีฬาอย่างตอนนี้เจ้าไหน ภัทรพรอ้นทองเนี่ยก็ไปเป็นU15 ที่ไปแข่งกีฬานักเรียนที่จีนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ วอลเลย์บอลไทย PBS เราก็อยู่ในรอบ 4 ทีม 4 ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็ดนตรี เราก็มีห้องเรียนดนตรีอีกสำหรับนักเรียนที่เก่งด้านนี้ ดังนั้นจะมีวง TS Band ก็คือเทพมงคลรังสีเนี่ยที่ไปประกวดไปได้รางวัลอะไรต่างๆเนี่ย คือเธอจะเก่งอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องสามารถนำไปหารายได้ในอนาคตแล้วก็ต่อยอด ได้นะครับในระดับที่สูงขึ้นได้ ทั้งดนตรีกีฬาวิชาการเทพมงคลรังสีเน้นหมดครับ เพราะว่า เด็กต้องหาความสามารถต้องค้นตัวเองให้เจอว่าเธอเก่งด้านไหน เราจะสนับสนุนด้านนั้นครับ คือมันอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างรุ่นผมเนี่ยจะถูกปลูกฝังว่าเราต้องเรียนวิทย์คณิตเท่านั้น และจะดีที่สุดถ้าต้องเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดอย่างเงี้ยหรือโรงเรียนดังๆมีชื่อเสียง แต่จริงๆ ยุคสมัยเนี้ยมันไม่ใช่ ในยุคที่โลกมันเปลี่ยนแปลงผันผวนไม่แน่นอนเนี่ย วันหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีอาชีพที่ตกเทรนไป ไม่เป็นที่ยอมรับแล้ว แล้วก็มีอาชีพใหม่ๆ เช่นนักพากย์เกมอะไรเนี่ยมากมายเยอะแยะ ดังนั้นเราจะไปติดว่าต้องเรียนวิทย์คณิตต้องเรียน โรงเรียนดังๆอะไรไม่ใช่ครับ ต้องหาความสามารถของตัวเองเนี่ยให้เจอ แล้วดูว่าเราถนัดตรงไหน เหมือนที่ผมบอกกันแหละว่าเปลี่ยนสิ่งที่เธอชอบให้เป็นวิชาที่เธอใช่ แล้วก็นำไปต่อยอดสู่ระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ถนัดอย่างไร ให้มีอาชีพนั้นๆทำรายได้จากสิ่งนั้นให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเขาจะทำได้ดีด้วย ดังนั้นสิ่งที่เราเคยมองว่าเป็นปัญหาก็ไม่ใช่ปัญหา อย่างเด็กติดเกมตอนนี้ไม่ใช่ปัญหา เพราะเรามาเป็นวิชาเรียนซะเลย อย่างนี้ครับมันก็เป็นการแก้ปัญหา เด็กก็ชอบด้วย แล้วเขาจะไม่เบื่อในการเรียนอีกต่อไป ดังนั้นถ้าจะฝากถึงผู้ปกครองก็คือ ให้ดู ว่าลูกถนัดด้านไหนก็ส่งเสริมเขาไปด้านนั้น ไม่ต้องไปฟิกว่าต้องวิทย์คณิตต้องโรงเรียนดัง ๆ อะไรไม่ใช่ครับ หาสิ่งที่ลูกชอบ ส่งเสริมในสิ่งที่เขาถนัดแล้วเขาจะทำได้ดีที่สุดครับ
เจอกัน เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน
แนวคิดของท่านผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาให้กับนักเรียน ท่านไม่ละเลยสิ่งเล็กๆของนักเรียนเลยนะคะ แต่กลับใส่ใจและเล็งเห็นปัญหาของนักเรียนนำมาประยุกต์ใช้เป็นการเรียนรู้ในห้องเรียนได้อีกด้วยล่ะค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้น คือบุคลากรทางการศึกษาที่มีส่วนสนับสนุนเยาวชนให้เติบโตได้อีกด้วย จะเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกับคุณครูผู้ควบคุมทีมน้องเยาวชนกลุ่มนี้กันค่ะ
ด้วยกันตลอดไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งอรุณอุ่นใจนะคะ ชื่อว่าครูรุ้งค่ะ สอนอยู่ที่โรงเรียนเทพมงคลรังสีนะคะ สอนวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็เป็นผู้ควบคุมทีมของทีมหุ่นยนต์เทพมงคลรังสีค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ คุณครูอีกท่านที่เป็นผู้ควบคุมทีมแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมด้วยนะคะ ชื่อว่าคุณครูพิชยาค่ะ จีรัตนานุวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าครูเปิ้ลนะคะ แนวคิดแรกเลยนะคะ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยเด็กได้เราพวกเราได้สอนเกี่ยวกับเรื่องการ coding แล้วก็การเขียนโปรแกรมค่ะ แต่ซึ่งเราอ่ะมีแค่ตัวเขียนโปรแกรมอย่างเดียว แต่ยังไม่ได้มีโครงสร้างให้เด็กๆนะคะ สักพักนึงก็เลยเหมือนมีเด็กคนนึงถามขึ้นมาว่าทำไมเราไม่เอาตัวโปรแกรมที่เราเขียนนะคะ เอาไปใส่ในตัวหุ่นยนต์ หรือสร้างหุ่นยนต์ของเราเอง หรือนวัตกรรมที่มันสามารถเชื่อมกับโปรแกรมของเขาได้ สั่งให้ซ้ายขวา ทำไมเราถึงไม่เอาโปรแกรมที่เขาเขียนเอาไปใส่ในตัวโครงสร้าง ก็เลยทำให้เกิดแนวคิดค่ะ ว่าเราก็เลยอยากให้เด็กอะค่ะ ออกแบบนวัตกรรมเป็นของตัวเอง ซึ่งก็จะมีภารกิจให้เขาอะค่ะ ภารกิจของเขานะคะก็คือจะเอากติกาจากการแข่งขันแต่ละสนามที่เราเคย ไปแข่งขันมาหรือเราเคยมีประสบการณ์ที่เราไปดูเขามานะคะ เราก็เอามาให้เด็กๆลองออกแบบค่ะ เอากติกามาให้เด็กๆดูค่ะ แล้วก็เด็กๆเริ่มออกแบบค่ะ ก็คือร่างแบบแล้วก็ทำ flowchart ทำ flowchart เสร็จนะคะ เด็กๆก็ได้เริ่มแนวคิดค่ะว่า จะเอาวิชาแต่ละวิชาฟิสิกส์ของเขาหรือว่าเป็นวิชาออกแบบ เอามาทำเป็นโครงสร้าง การเรียนการสอนปกติก็คือจะเป็นแค่ครูผู้สอนนะคะ แต่ถ้าเป็นครูผู้ควบคุมทีมนะคะ ก็คือเปรียบเสมือนโค้ชนะคะ เป็นการสอนแบบบูรณาการหลาย ๆ วิชาเอามารวมกัน แล้วที่สำคัญค่ะ คือการเป็นโค้ชอะค่ะ เราจะต้องแนะนำเด็กและก็ต้องทำให้เขาอะค่ะมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ จากการที่เขาได้เล่นและได้สนุกค่ะ เมื่อเด็กนักเรียนนะคะ เกิดความสนุกและเกิดความอยากเรียนอยากรู้อะค่ะ พอมีเป้าหมายแล้วอะค่ะ เขาก็อยากที่จะได้ลองทำไปเรื่อยๆ เพิ่มทักษะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ อุปสรรคที่เราพบนะคะหนึ่งเรื่องของอุปกรณ์ค่ะ บางทีอุปกรณ์อาจจะชำรุดหรือเสียหายได้นะคะ อาจจะเกิดจากสาเหตุของนักเรียนไม่ทราบว่าเชื่อมต่อผิด หรือเชื่อมต่อถูก หรืออุปกรณ์ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ บางทีอาจจะเสียบแล้วเชื่อมต่อไม่ติดทำให้ error หรือการเขียนโค้ดนะคะ หรือการเขียนโค้ดอาจจะใส่โค้ดที่ผิดพลาดไป การเป็นโค้ชของโรงเรียนเทพมงคลรังสีนะคะ ครูรุ้งมีความภาคภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าเด็กๆมีศักยภาพที่พร้อมมาก แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ค่ะ ทางโรงเรียนได้สนับสนุนอย่างเต็มที่ แล้วก็ทางโค้ชเองนะคะ ก็ได้ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็เลยทำให้ภูมิใจในตัวเด็กที่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับรางวัลนานาชาติมาค่ะ อยากฝากถึงคนที่สนใจนะคะ ในด้านนวัตกรรมหุ่นยนต์ค่ะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ หรือเป็นในวิชาวิทยาการคำนวณที่คุณครูสอน ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากให้เริ่มจากสิ่งที่ง่าย ๆก่อนค่ะ สิ่งที่ง่าย ๆก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นให้นักเรียนรู้พื้นฐานของมอเตอร์ สายไฟ และก็โครงสร้างที่สามารถเคลื่อนไหวได้ จากอุปกรณ์ขวดน้ำขวดพลาสติกค่ะ หรือแม้กระทั่งไม้เศษไม้หรือไม้จิ้มฟัน หรือแบบเป็นแค่ ไม้ของไอศครีม สามารถเอามาประดิษฐ์แล้วประยุกต์ใช้ให้เกิดเป็นโครงสร้างของหุ่นยนต์ได้นะคะ อยากฝากถึงคนที่มีเป้าหมาย เพื่อที่จะไปสู่ถึงการได้รับรางวัลนะคะ ก็คือขอให้ ทุกคนนะคะพยายามแล้วก็บอกเป้าหมายเด็กให้ชัดเจนค่ะว่าเราต้องทำเพื่อสิ่งใดทำเพื่อตัวเองทำเพื่อโรงเรียนและทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทำเพื่อจังหวัดนะคะแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติให้เราค่ะ
เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน โลกของเรานั้นแสนจะใหญ่ เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้ คิดดีดีทำดีทุกวัน
คุณผู้ชมคะรายการคิดดีวันนี้นะคะเราก็ได้พามาพูดคุยกับน้องๆเยาวชนกลุ่มตัวอย่างนะคะ
เราจะสร้างสรรค์ไปพร้อมกันเรียนไปเล่น
ที่เขามีความรู้ความสามารถในเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ AI ด้วยหุ่นยนต์นะคะ เรียกได้ว่าเขาได้นำความรู้ในห้องเรียนค่ะ มาสานต่อนะคะ สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จนไปได้รับรางวัลมา เป็นต้นแบบให้กับน้องๆเยาวชนที่กำลังรับชมอยู่ด้วยได้ละค่ะ เทปหน้ารายการคิดดีจะพาไปที่ไหนรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการคิดดีแล้วค่ะ ดิฉันศิริการพรหมเกิดพร้อมทีมงาน
เรามาเจอกัน
NBT ภาคกลาง
เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โลกของเรานั้นแสนจะใหญ่ เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้ คิดดีดีทำดีทุกวัน เราจะสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน เรียนไปเล่นไป ไม่ต้องกังวล โลกใบนี้เต็มไปด้วยความสุข คิดดี คิดดี เราเต็มไปด้วยพลังใจ ทำให้ทุกวันเป็นวันดี